โอ้โหเกมใหม่นี่มันช่างสนุกจริงๆเลยอุ้ยโอ้โหนี่นี่แน่นี่แน่อุ้ย นี่ลูกเล่นเกมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย วันต่อมา เอ๊เกมที่ซื้อมาเมื่อวานมันหายไปไหนละเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีนั่นก็ไม่มีหลังตู้ก็ไม่มีในตู้ก็ไม่มี เกมของฉันหายจริงๆด้วย หรือว่าแม่จะแอบเอาไปซ่อนแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้เจ้าเด็กไม่ตั้งใจเรียนแม่จะเอาเกมไปซ่อนให้เข็ดเลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมกวนๆค่ะชื่อเกมว่า Hidden My Game by Mom ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณแม่ของเราเนี่ยแอบเอาเกมของเราไปซ่อนภารกิจการหาเครื่องเกมเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปดูกันเลยโอ้เจ้าเครื่องเกมจ๋าฉันจะหานายให้เจอให้ได้เลยไม่มีวันซะหรอกเจ้าเด็กดื้อเริ่มกันที่วันที่หนึ่งกันเลย เอ๊ะเครื่องเกมของฉันหายไปไหนแล้วเนี่ยดูเหมือนรอบๆห้องจะไม่มีคนซะด้วยลองหาที่ชั้นหนังสือก่อนดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วโอ้โหเจอง่ายจังเลย วันที่สอง โอ้โหคุณแม่ ทำไมคุณแม่แอบได้เนียนมากขนาดนี้รู้สึกฝั่งนี้เนี่ยเราจะไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราลองเปิดดูโอเคเราเจอแล้วค่ะแล้วก็เจอบันไดแล้วด้วยเอาบันไดไต่ขึ้นไปฮึบโอ้ยแม่แม่ไม่เห็นเรียบร้อย วันที่สิบโอ้โห งามอืมโอ้เครื่องเกมนี่มันช่างอร่อยจังเลยงามโอ้โห แม่ช่างกล้าวเครื่องเกมไปให้จระเข้กินเหรอเนี่ยในตู้เนี่ยนะคะเห็นแววตาสดใสหรือเปล่า เอ้ยลูกของหมอไม่เห็นเราหรอกมั้งว่าแต่จระเข้ตัวนั้นเนี่ยมันจะไปเมื่อไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาขอนไม้นะคะโอ้โหขอนไม้บาวีแล้วก็ใช้อะไรกับจระเข้ได้ไหมเนี่ย นี่แน่โอเค เรียบร้อยขอบคุณมากครับคุณจระเข้เออช่วยเอาไม้ออกจากตัวฉันด้วยนะมันเมื่อยปากอะมาถึงวันที่ห้าแล้วนะคะดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นพรมหรือยังไงสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็โอ้โหเนียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูกต้องไม่รู้แน่ๆดูแม่สิคะแอบอยู่อย่างนี้เนี่ยใครไม่เห็นก็เวอร์แล้ว เดี๋ยวเรามาทุบไหดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่า เครื่องเกมทองคำค่ะเราได้เครื่องเกมทองคำอ๋อแสดงว่าอันนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำแน่ๆเลยค่ะ เราเอาลงไปในนี้ค่ะปึ๊บ ตือดือดือดือเจ้าได้ทิ้งเครื่องเกมเครื่องไหนไว้ในบ่อน้ำงั้นเหรอน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะแต่นี่เนี่ยเหมือนนิทานที่แบบว่าขวานตกลงไปค่ะแล้วมีขวานทองคำกับขวานธรรมดานะคะเราต้องเลือกเอิมลองเลือกขวานทองคำดูสิแควบ โอ้โห คุณเลือกผิด เจ้าเด็กโกหก เจ้าจะเลือกอะไร เออเออผมเลือกอันนี้ครับ โอ้โห แม่จ้างทีมฟุตบอลมาเลยเหรอเนี่ย ไหนดูซิมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ส่วนแม่นะคะ ก็เนียนเป็นวอลเปเปอร์ค่ะ แล้วเราก็จะไม่ยุ่งกับเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดหน้าต่างก่อน เอ้ย มีแมลงวัน เอาเศษแมลงวันมาทำอะไรกับกลุ่มนี้ได้ไหมอะ นี่แน่แมลงวัน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เพื่อนมีแมลงวัน โอ้โห ฉันรู้สึกโอ้ นี่แมลงวันตัวเดียวทำให้พวกเราล้มได้ทั้งทีมเลยเหรอ ได้แล้วค่ะ รู้สึกวันนี้เนี่ยแม่จะจ้าง โอ้โห สิงนักบิดมาเลยนะคะ นักขี่จักรยานเสือภูเขาค่ะ ไหนดูซิเราจะพอจะทำอะไรกับเขาได้บ้าง รู้สึกตัวนี้นะคะ จะมี item เหมือนเป็นเอ่ออะไรงัดๆสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เราพอจะเอาอันนี้มางัดอันนี้ได้ไหม โอเค ได้เข็มมาแล้วค่ะ เราเอาเข็มนะคะมาวาง ฮึบ เอาเลยอู้หูอู้หูโอ้โหล้อจักรยานพังหมดเลย จากนั้น โอ๊ยโอ้ทำไมถึงไม่เก็บอันนี้ก่อนล่ะครับ ดูเหมือนว่าวันนี้นะคะ แม่ได้จ้างวินมอเตอร์ไซค์มาค่ะ โอ้โหพวกเรา วันนี้เนี่ยไม่ต้องไปรับคนแล้ว มาขับดักเด็กดีกว่า เอ๊ตรงนี้เนี่ยมีสัญญาณจราจรด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะกดได้ไหมอ่าโอเคกดได้แล้ว แล้วเราก็ต้องรื้อก่อน เฮ้ย สัญญาณไฟจะดับแล้ว โอ้โห ดูเหมือนว่าเราต้องหาเครื่องเกมให้เจอนะคะ ถ้าสัญญาณไฟของเราจะดับเมื่อไหร่แล้วก็ เราต้องรีบไปกดใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกดอีกรอบนึง ฮึบ เอาละเรียบร้อย ได้มาแล้ว โอ้โหงั้นพวกเราไปขับวินกันต่อเถอะเพื่อน ไปไปไปดูเหมือนวันนี้นะคะแม่จะทำหมูกระทะหรือเปล่า อุ้ยมีหอยแล้วก็มีปลาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเอาหอยกับปลามาก่อนนะคะ อีกห้องหนึ่งมีอะไรหรือเปล่า อีกห้องหนึ่งมีไม้ขีดไฟค่ะ โอเค เราเอาปลาไปปิ้งก่อน แล้วก็ทำการจุดไฟ นี่วู้ดูดิ ปลานะคะ ปลาอย่างเดียว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห นี่แม่ไปสิงอยู่ในปลาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ ไม่รู้จักจินนี่ในปลาเค็มหรือไงลูก ดูเหมือนว่าปลาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองเอาหอยเนี่ยใส่ลงไปค่ะ เอาละหอยจงสุก วันนี้จะได้กินหอยซะแล้ว โอ้โหแม่เอาเครื่องเกมไปวางไว้ในหอย เอาละเรียบร้อย นี่ทะลึ่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ทะลึ่งนะคะ โอ้โหดูเหมือนวันนี้นะคะ แม่จะไปเอาช้างมา แม่สั่งให้มาเฝ้าเครื่องเกม โอ้ยง่วงจงเบย ในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ในตู้เย็นเนี่ยมีผลไม้เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บผลไม้ทั้งหมดไว้ก่อน แล้วก็มีทิชชู่ด้วยนะเนี่ย เอาละเอาผลไม้ให้ช้างกิน งาม เอานี่ไปด้วย งาม นี่ถ้ามีสปาเกตตี้จะดีมากเลยนะเจ้าหนูนะ โอ้โห เครื่องเกมอยู่ในขี้ช้าง เราต้องเอาทิชชู่ไปเช็ดค่ะ เรียบร้อย และใครจะกล้าเล่นอีกนะเนี่ย วันนี้นะคะโอ้ยคุณปู่มาบ้านพอดี เอาล่ะหลาน ปู่อยากจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งหาให้ปู่กินหน่อย ส่วนคุณแม่ของเรานะคะ ไปหลบหลังต้นไม้เนียนจังเลยนะแม่นะ ตรงนี้เนี่ยมีห้องน้ำด้วยค่ะ เอาล่ะไหนลองดูสิอ่าในนี้มีน้ำด้วย เอาล่ะคุณปู่ กินน้ำหน่อยครับ คุณปู่ อืมขออีกลูก อืมชุบชุบชุบอืมคุณปู่ครับลองกินอีกสิครับ อืมทำไมต้องให้ปู่กินน้ำเยอะขนาดนี้ด้วยโอ๊ย ปู่ปวดฉี่แล้วลูกอือหือตอนนี้ปู่ไปฉี่แล้วค่ะตายนี้อ่ามีเครื่องเกมจริงๆด้วยเย้ วันนี้นะคะคุณปู่กำลังนั่งสมาธิอยู่เลยอืมยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะอ้าวมีงูโอ้โหฉกตาย ตรงนี้เนี่ยมีเครื่องรางอะไรบางอย่างค่ะไม่รู้ว่าเครื่องรางนี้จะเอาไว้ทำอะไรได้แล้วก็มีหน้ากากด้วยนะคะถ้าเราเอาหน้ากากให้คุณปู่ใส่ล่ะ เฮ้ยคุณปู่คุณปู่ทำอะไรคุณปู่โอเคงั้นแสดงว่าคุณปู่จะต้องใส่เครื่องรางนะคะเอาคุณปู่ใส่เครื่องรางอืมโอ้ยเครื่องรางนี้ทำให้ปู่ลอยได้งั้นเหรอปู่ลอยได้โอเคงั้นเอาอันนี้มาเลยเออแล้วแล้วปู่จะลงยังไงล่ะหลานดูเหมือนวันนี้นะคะจะมีใครกำลังนอนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่น่าจะเป็นแม่ของเราหรือเปล่าเราลองเปิดหน้าต่างดูก่อนนะคะตรงนี้เนี่ยปลอดภัยสบายใจหายห่วงเลย แล้วก็เอ้ย อันนี้มีกระเป๋าตังค่ะโอ้โหจริงๆไม่ต้องขโมย ตำรวจมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยเด็กคนนี้มันจะมาขโมยกระเป๋าตังค์พ่อแม่รีบจับตัวมันเร็วดูเหมือนว่าวันนี้นะคะโอ้โหจะมีหน้ากากทักซิโด เออเลือกมาเจ้าหนูว่าเกมของนายเนี่ยอยู่ที่ไหน เออไม่ได้มองเลยเสียเมื่อกี้อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่งั้นแกก็ไม่ได้ไปงั้นฉันขอแล้วกันนะตรงกลางแน่นอนค่ะตรงกลางเอาไม่ใช่โอ้โหคุณลุงหลอกผมหรือเปล่าเนี่ยครับโอ้ยแป้งกดไปหลายรอบแล้วค่ะมันไม่ถูกสักอันเลยอะดูเหมือนว่ามันน่าจะอยู่ที่อื่นเอ้าโอ้โห มันเป็นมายากลนะหนูแล้วลุงเอาไปไว้ข้างบนหัวทำไมล่ะเนี่ยไอ้จอมหลอกลวงเอามานี่เลยนี่คือการแข่งขันกอล์ฟระดับโลกนะคะโอ้โหดูเหมือนว่าเขากำลังเลงอยู่เลยค่ะแล้วเกมของผมมันไปอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ตรงนี้มีหน้าต่างด้วยนะคะเอ้ยเปิดหน้าต่างได้ค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าตังค์นะคะไม่กล้าหยิบเลยอันนี้น่าจะเป็นหางงูนะคะส่วนอันนี้เนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกกอล์ฟหรือเปล่านะคะไอ้อันนี้มันอันไหนลูกกอล์ฟอันนี้ลูกกอล์ฟสิแล้วลองเอาลูกกอล์ฟนะคะใส่ลงไป เอาละตีกันเลยวู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้ว ทาดาน เย้ ได้เครื่องเกมมาแล้วค่ะอืมขอย้อนกลับมาดูหน่อยนะคะว่าถ้าเป็นไข่เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วลองเอาไข่ใส่ลงไปปึ๊บ เอาละฉันจะลองตีดูนะ เฮ้ยโอ้โหแม่ไก่มาแกจะทำอะไรกับลูกฉัน เราเจอกับผู้หญิงสาวสวยค่ะโอ้โหมัดผม twintail ด้วยอืมเธอกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะเนี่ยเห็นเกมของผมหรือเปล่าครับไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเราลองไปดูห้องอื่นค่ะห้องนี้นะคะมีโซฟาอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีแผ่นซีดีอยู่ด้วยนะคะถ้าเราเอาแผ่นซีดีเนี่ยใส่ลงไปล่ะชวบ แล้วก็เปิดเพลงโอ้โหเพลงนี้เนี่ยชอบมากเลยอาโจอาโจอาโจพรึมพรึมเฮ้ยแม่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  เออหนูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ค่ะนี่เธอเป็นแฟนลูกชายฉันเหรอแก่แดดจริงๆเลยหนูเปล่าค่ะ วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะคะโอ้โห มีข้าวร้อนๆหอมๆเลยค่ะเราต้องทำอะไรบ้างดูเหมือนว่าจะมีไม้ไซอิ๋วอยู่นะคะเอาไม้ไซอิ๋วมาแล้วก็นี่ใต้นี้มีอะไรบางอย่างเด้งเฮ้ย นี่มันลูกแก้วเหรอเฮ้ยลูกแก้วดราก้อนบอล แล้วลูกแก้วดราก้อนบอลมาทำอะไรได้บ้างอะ อันนี้ก็มีค่ะ เฮ้ยอันนี้ก็มี ไหนดูสิ นี่ก็มีอุ้ยตัวนี้ก็มี ของมันเต็มแล้วนะคะ เราต้องเอาเฮ้ยแม่อยู่ในหม้อหุงข้าว
ママ。
แม่ อ๋อเราสามารถเอาไอ้เจ้าเม็ดเม็ดนี่เนี่ยใส่ลงไปข้าวได้ค่ะ ในหม้อนี้อ่าในหม้อนี้มีอีกอันนึง ชเวฟตอนนี้เราได้หกลูกนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่ให้เราผ่านค่ะแป้งไม่แน่ใจว่ามันต้องทำยังไงบ้างอะเรากดหม้อหุงข้าวนี้ไม่ได้ด้วยเอ๊มันอยู่ที่ไหนอะโอ้โหเพื่อนๆคะแป้งเจอแล้วค่ะมันอยู่ตรงนี้นี่เองดูสิมันอยู่ในหน้าเมนูค่ะเอามาเลยแล้วก็ใส่ลงไปชเวฟ
いでよサーモン。
และแล้วโอ้โหมีการ summon แซลมอนมาแล้วเจ้าต้องการอะไรข้าต้องการเครื่องเกมขอบคุณมากครับ
やり。
Summon แซลมอนออกมานะคะมาดูวันที่ยี่สิบเก้ากันเลยค่ะวันที่ยี่สิบเก้าโอ้ยดูสิเครื่องเกมของเราเนี่ยอยู่ในลูกโป่งนะคะเราลอยอยู่ด้วยนี่แน่ง่ายมากเลยอุ๊ยหยิบไม่ได้นะคะเราต้องไปหาอุปกรณ์เสริมนี่ฉันช่วยนายเองออกมามีนักเบสบอลมาด้วยนะคะเจอลูกเบสบอลแล้วอ้าวช่วยผมหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างแปะโอ้โห
ママ。
แม่จับได้ นี่เรายึดไม้เขามาแล้วนะคะเนี่ย แล้วเราเอาเอาลูกบอลไปปาได้ไหม อุ้ยมันก็เหมือนเดิมอ่ะแม่เราก็จับได้เหมือนเดิมและถ้าเราเอาไม้เบสบอลมานะคะเราก็เอาลูกเอาลูกให้เขาปาได้ไหมนี่แน่เอาลูกไปโอ้โห
ママ。
นี่หนูทำอะไรเนี่ยลูก ถ้าสมมุติว่าเราเอาไม้ยันอันนี้ไว้ล่ะคุณแม่ก็ไม่สามารถเปิดได้แล้วใช่ไหมแล้วก็เอานี่ใส่ลงไปเลยนี่แน่เรียบร้อยโอ้โหได้เกมมาแล้วครับ เอาเลยค่ะวันสุดท้ายแล้วค่ะวันที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดห้าสิบหนึ่งร้อยสองร้อยหนึ่งพันโอ้โหหนึ่งพันวันเลยเหรอโอ้โห ผมกลายเป็นเด็กอ้วนแล้วก็กินมาม่าด้วยอยู่ในห้องไม่ยอมเปิดประตูออกไปไหนเลยค่ะ เอาเกมมา เฮ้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 ชีวิตช่างมีความสุขจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าเด็กคนนี้นะคะก็ติดอยู่ในห้องค่ะไม่ยอมออกไปไหนเลยเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยค่ะจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยพี่แป้งโหลดมาจาก iOS ฝั่งญี่ปุ่นนะคะถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็ลองไปโหลดดูเนาะจริงๆซีรีส์เกมที่คล้ายๆเกมนี้เนี่ยยังมีอีกตั้งเยอะแยะเลยนะคะถ้าอยากดูอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายและไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ยมันไม่ชาร์จแบตเกมบ้างเลยหรือไงนี่เป็นระบบแสงอาทิตย์ครับ จริงๆแล้วในวันที่สามสิบนะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่จับเครื่องเกมเนี่ยตอนจบจะเป็นยังไงมาดูกันเลยดีกว่าเออฉันไม่อยากจะเล่นเกมแล้วอ่ะเบื่อจังเลยนี่เก็บมาม่าก่อนเดี๋ยวแม่เห็นแล้วจะคิดว่าเรากินมาม่าเยอะเกินไป นี่เราเอาไม้ออกค่ะจากนั้นเนี่ยเปิดประตูสู่อาเซียนโอ้โห เพลงมาซูด ลูกจ๊ะลูกเลิกเล่นเกมแล้วเหรอจ๊ะอือหือเราไม่ได้เจอกันตั้งนาน แม่ครับผมเลิกเล่นเกมแล้วครับแล้วผมก็อ้วนเพราะกินมาม่าด้วย เย้ ครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะผมจะไม่เล่นเกมเครื่องนี้อีกแล้วครับผมขอตังค์ซื้อเครื่องใหม่ได้ไหมครับแม่ไอเด็กบ้าลุงก็ขอเล่นด้วยนะเย้ เป็นยังไงบ้างคะฉากจบอีกแบบนึงเนี่ยก็ซึ้งมากๆเลยใช่ไหม